สวัสดีครับ เอฟซีครับผม ก็อยู่กับช่องลำนำอีสาน เหมือนเดิมเหมือนเก่าแล้วครับ สาวหน่อยบ่าวหมูครับ เอฟซี ดอกแรกครับ มาแล้ว อิหยังล่ะ โอ้ย เห็ดกำลังขึ้น เอฟซี เบิ่งครับนี่ โผล่ขึ้นจากขี้ดินน้อยๆหนึ่ง นี่ สาวหน่อยเนี่ยเห็น ขาหักแล้วครับ ขางามๆเลย โอ้ย เป็นโพนข่อย เอฟซี นี่ครับ เขาขึ้นข้างทาง เอฟซี สาวหน่อยตอนนี้กำลังสิงัดเอาขาเพิ่มครับ เบิ่งดิล่ะ งามบ่งาม เอฟซี ขาใหญ่อีหลี
มันหักข่อย
โอ้ย คันได้เต็มๆนี่นะหน่อยเอ้ย สุดยอดเลยว่ะ ดอกนี้ โอ้โห เอฟซี ดอกเดียวสามท่อนครับ คันบ่หักนี่ยาวงามเลย เอฟซี เห็ดตลาดครับ เห็ดรุ่นนี้ งามๆเลย เห็ดกำลังโผล่ขึ้นจากดิน มาส่องไฟกันครับกับเอฟซี กับสาวหน่อย กรีดยางกำลังแล้ว เอฟซี ตี 5:40 กว่าครับ เลยเข้ามาหาเห็ดกับสาวหน่อย โอ้ย มันๆๆ ดอกแรก เดี๋ยวจังใดมาหากันต่อครับ เอฟซี คันพ้อผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ กะหมานต่อเนื่อง เอฟซี ผมย่างแยกออกมาจากเหล่าน้อยๆครับ ออกมาจากสาวหน่อยครับ นี่ล่ะผลงาน เอฟซีเอ้ย มาพ้องามๆเลย สองดอก สุดยอดอีหลี ประทับใจครับ เอฟซี เหมือนกับสาวหน่อยครับ ไฟบอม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 มาอยู่พุ่น เออ นี่มาขุดครับ สุดยอด สุดยอด นี่ฮอยเขาเอาได้นี่ เอฟซี นี่ฮอยเขาเอาข้างๆครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ หลุม ฮอยเขาขุดเอา นี่ผมมาเห็น
ว้าว
แนมมาไกลๆ ผมนึกว่าได้เห็ดเบี้ยครับ เลยย่างเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ แต่เขาไต่อยู่ในนี้ ว่าเขาไต่อยู่ในเหล่า เห็นไฟซุมื้อซุมื้อ เห็ดมันออกเหล่านี่ คนบ่ย่าง มื้อวานบ่ออกซั่นแหล้ว
สองดอกเลย
สองดอกกันนะ
สวยจัง
ขุดเอา ขุดเอา
สวยจังเลย
เห็ดกำลังขึ้น เอฟซี เพราะว่ามื้อวานเห็ดมันบ่มีดอกบานเลยครับ มื้อวาน ได้ดอกบานก็ได้น้อยๆ มาเบิ่งสาวหน่อยขุดเอาเห็ดกัน สุดยอดเลย ประทับใจอีหลี โอ้ย งามอีหลี เอฟซี บ่ได้เว้าเล่นครับ เห็ดคู่นี่ โอ้ย สุดพอดีดิ สุดพอดี เอฟซี สุดยอดเลยครับ ตรงเป็นไม้บรรทัดแล้วโลด เห็ดปวกเสน่ห์เขาตรงนี้ เอฟซี คือขานี่แหละครับ ต้องเอาขาให้ได้ สิงาม นี่ครับ ประทับใจอีหลี เอฟซี เอ้ย
โอ้ย คันตัวนี้ก็สามท่อนกันโคตรงามเลยเหรอ
เดี๋ยวๆ สาวน้อย ถ่ายรูปรูปบาทเลย โอ้ย เบิดคำสิเว้าครับ เอฟซี ความงามของเห็ดครับ งามอีหลี
ตุ๊กติ๊กเอ้ย
มาวางก่อน วางก่อน <coughs> มาวางคู่กันก่อน นี่ เอฟซี
อันใดก็บ่สู้นี่ดอก คันบ่หักนะ เห็นไหม
สะออนครับ ขนาดได้ก็สะออน เอฟซี สุดยอดอีหลี เอา สาวน้อย ให้สาวน้อยเอาใส่กระตาครับ เดี๋ยวย่างหาต่อ เอฟซี สุดยอดเลย ครับ เอฟซี ครับ กะหมานต่อเนื่องครับ สาวน้อยพ้อครับดอกนี้ มาลุ้นขากันครับ เป็นยังงามมือขา สุดยอดเลย เอฟซี เห็ดมื้อนี้ดอกตูมขนาดครับ
ขาใหญ่แน่
ขาใหญ่นะครับ เอฟซี สาวน้อยว่า โอ้ย ก็โอเคครับ สุดพอดี โอ้ย เห็ดมื้อนี้แม่คือประทับใจเถอะวะ ไฟ ดับไฟจะเข้าเนี่ย สาวน้อยเจ้า เอา ยกขึ้นอีกวะ บอกให้ดับไฟจะเข้าเนี่ย หน้าแจ่มๆ มาสั่นได้ไหม หันดอกเห็ดออกมา เออ โอ้ย ประทับใจ เอฟซี เห็ด
โอ้ย ตุกได้กินดีครับประเดี๋ยว
เบิ่งเห็ดครับ เบิ่งเห็ด สามดอก สี่ดอก มีแต่เห็ดตลาดเลย เอฟซี เดี๋ยวมาหากันต่อครับผม หมานต่อเนื่อง เอฟซี หมานต่อเนื่องครับ เห็ดมีแต่งามๆ เลยครับมื้อนี้ มันหมานกับสาวน้อยอีกแล้ว ท็อปฟอร์มอีกแล้ว ขุดเอาขาคือเก่าเลย เอฟซี สุดยอดหลาย โอ้ย ประทับใจเห็ดมื้อนี้ คนก็สิบ่ย่างติครับ เพราะว่ามื้อวานนี่ย่างกันแล้วครับ เห็ดบ่ออก เห็ดกำลังจุ่มๆ ครับมื้อวาน นี่ดอกนี่ก็ดอกขึ้นจุ่มเมื่อคืนนี่แหละครับ แล้วมาบานนี่ สุดยอดเลย สาวน้อยสิเอาขาครับ ขายาวครับ เอฟซี ดอกนี้ อื้อหือ สุดยอดเลย โอ้โหย ปิดไฟจักบาทแหน่สาวหน่อย เจ้าปิดไฟให้ข่อยแหน่ โอ้โหย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว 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 สุดยอด เอฟซี เบิ่งเห็ดครับ เบิ่งเห็ด ให้เบิ่งอีกรอบ นี่คือดอกที่ห้าครับ สะออนเด้ผม ไปหากันต่อครับ เอฟซี ครับ กะหมานต่อเนื่องครับ เอฟซี ครับ เป็นสาวหน่อยพ้อครับเที่ยวนี้ เป็นเห็ดดอกบานเรียบร้อยแล้วครับ ดอกบัวใหญ่ครับ เอฟซี เห็ดดอกบัวใหญ่ งามๆ ครับ ก็บ่ทันเฒ่าดอกเห็ดกำลังบาน สาวหน่อยเอาขาเก่าเลย เอฟซี คันขายาวเลยโอเคครับ เบิ่งแล้วขางามอยู่ ขายาวอยู่ สมส่วนเขา นี่ครับ ถือว่าสมส่วน เอฟซี
บ่เฒ่า
บ่เฒ่า เอาจักดอก จักภาพเนี่ย โอเค เดี๋ยวติดตามมาต่อครับ